สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาช่องน้องรถเมย์นะคะ มือนี้เฮากับกำลังสิไปว่ากำลังสิไปหอดแล้ว มารับรถนะคะ บ่บอกดอกนั่นก็เรียกว่าสิเซอร์ไพรส์นะคะนำกลเฮามาแล้วเฮาสิบ่ทันเฮาต้องฟ้าวตั้งกล้องก่อน เพราะว่ารถมาแล้ว จอดก่อน ไปก่อน รถมาแล้วค่ะ มันสิบ่ทันมันสิบ่ทันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแม่น ไม่จอดเราจอดอยู่ข้างทางแม่นขี่รถมาไม่ถ่ายคลิปพอดีอยู่นี่แล้วกำลังมาหอดแล้วนี่
เอามาแล้วติ
หอดแล้ว
ไป
รถมาแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ รถเมล์มาแล้วค่ะ มาแล้วเร็วๆรถมาแล้วรถมาแล้วเร็วๆ แม่ค่ะสวัสดีค่ะ เอ้าไม่ได้ไปกับเขาเหรอ ยังไม่ไปเหรอ
ไปไหน
ยังไม่ไปงานเหรอ
ยัง
มาแล้ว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 
ไม่ไปง่ายหรอก
มาจอดแล้วเร็วเร็วเร็วก้อนมูแล้ว แม่มึงเอ้ยมานะ เออขาไล่สดกันว่าได้คลิป เลยแต่ทำไมไม่ซื้อสองเครื่องล่ะโทรศัพท์
สรุปเราไลฟ์สดหรือคลิปดีป่ะคลิปดีกว่าเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็ได้
พออยากแล้วมีสองกล่อง มาแล้วค่ะมาแล้ว เอาโม อันเอาคลิปโทรศัพท์ไม่มีไม่ถ่ายคลิป
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ รถเมย์เป็นคนพามานะนี่รถ
สวยเนี่ย
เป็นคนพามาเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยอู้85914ทุ่มเลยทั้งสองคัน รถมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับพี่น้องน้องคำคูณสองมาแล้ว
ว้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องมือถือสองกล่องไม่ผล
เอาใส่เจ้าของรถอยู่ใส่เจ้าของรถมาไหม
อุ้ย เอารถกอล์ฟออกก็ได้ตัว
อ๋อมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหทุกเจ้า
สาธุมีภาพสาธุ
ปังมาก
ว่าให้มีภาพให้
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว แล้วดีใจ
เราดีใจ
โอ้
กอดกอดกอด
ได้แล้วไม่ร้อง อู้คันใหม่น้ำพักน้ำแรง
ตื่นเต้น
ดีใจดีใจ
พูดน่ะ
นี่มาแล้วเนี่ยน้องมาแล้ว
เวลาเท่าไหร่
อุ้ยจะร้องไห้ตามเลย
แม่จริงๆเราเอาลงก็ได้นะ เพราะว่ามันเลย9 นาทีแล้วได้อยู่ เราเอาลงเพราะว่าจะพอดี
ใกล้แล้ว14แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว19เดี๋ยวก็19
ให้เขา
เอาลงเลยเจ้าไข่กระสิ 19ก็ได้
เออเอา
กินหนาไปทางทีเด้อกินหนาไปทางทิศเหนือเด้อ
มาแล้วค่ะพี่น้องคะ รถมาแล้ววันนี้นะคะ เลิกรับรถโอ้ยฝนลิ่น เลิกรับรถนะคะ คุณย่านะคะ เดี๋ยวพันขาขาหาถึงก่อนฝนตก เลิกรับรถคุณแม่สุภาพนะคะ รถตู้คันใหม่นะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องคำคูณสองมาแล้วจ้า
โอ้
น้องคำคูณสอง มาแล้วมาแล้วจวดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือของจริงเนี่ยของจริงไม่ได้อิงนิยายเราก็ไม่ได้ปลอม
ไม่ได้สั่งคอนเทนต์อยู่คุณแม่
ไม่ได้สั่งคอนเทนต์เลย
ของแท้เลยบาท
น้ำตาร่วงเลยอ่ะน้ำตาร่วงเลย
ดีใจด้วยครับดีใจด้วย
ของแท้ของปลอม
พี่น้องคะ มาแล้ว เดี๋ยวโอเค
โอ้ดีใจพี่น้องตื่นเต้นน้ำตาไหลเลย น้ำตาไหลเลย
โอ้เรามีรถป้ายแดงแล้วนะ เรามีรถป้ายแดงเป็นของเราแล้วนะ
มีคนประจำตำแหน่งผมก็ได้แม่ มีคนประจำตำแหน่งไม่ยังครับ
ดีใจค่ะดีใจ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตนี้มี
เราทำได้แล้วใช่ไหม
เราทำได้แล้วค่ะ
เย้รถกำลังจะ
เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะมีอีกสะพายค่ะ ส่วนตัวก็ยังมีอีกนะ
พอพ่อบอกพ่อบอกแตงโอ้ยดูดูดู
เอาที่บ้านอำนาจไปใจล่ะ
บอกแล้วบอกแล้วครับกำลังมาครับกำลังมา
เด้อพยาการเด้อมารับเด้อ เจ้ามารับน้ำข่อยเด้อพยาการเด้อคนนี้ถูกการน้ำมงสา
คันใหม่เลยชีวิต
โยยมาเรียนมาเลยลูก
โอ้ เอาลงมาอย่างนี้เลย
โยยมาเรียน
เฮ็ดเฉา
โยยมานี่นะวงศามาเด้อ มารับดอกขับพูดน้ำกันเด้อ รถตู้พระค่ะพี่น้องรถตู้พระค่ะ1548ค่ะ หมานหมานเฮงเฮงปังปังเลย
เขาต้องหันไปทางคุณหรอ
ไปที่ให้หันหน้าไปทางตะเวนทางทิศเหนือ หันไหนบ้างล่ะทางทิศเหนือเบิดเลยเนาะ หันไปทางเหนือนี่ มันจะได้เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาตั้งไหนอยู่
ถ้าหันไปทางเหนือมันเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาตั้งไหนอยู่ค่ะ
ปฐมฤกษ์ เดี๋ยวจะให้ได้ไปจอดที่นู่นล่ะ
โอ้ยเห็นนางนั่นไปเด้อ เอาวันนี้เขาไปกินเขา เดี๋ยวเราจะไปเลาะกันวันนี้
หักกันมาจะไดมาจะไดหักกันมาจะได
ดีใจได้รถตู้พาขั้นใหม่เย้
ความดีใจด้วย
วันนี้ที่รอคอย หลังจากที่ขี่รถตู้พระมาหลายปี รถคันเก่ามาหลายปี เราได้รถคันใหม่แล้ว เดี๋ยวเรา
ด้วย
คุณได้ละ
เต้นเต้นค่ะ
สามนี่
อุตส่าห์แบบ
ลอตเตอรี่ที่
นั่งคันเก่ามาต้องไปนั่งคันใหม่บอก
รบกวนนะแท็กซี่นะจะบอกพี่น้องนะอย่าเอาหลายๆเรื่อง ตัวไหนตัวเลขไหน พี่น้องรถแม่งโชคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนหนู ให้ถอยก่อนลูกหันหน้าก่อน
บอกแล้วว่าเห็นปิ้น
บอกแล้วบอกแล้ว
เออปิ้นหนาไปทางเหนือ จะได้เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเลย เวลาแม่ไปขึ้นนั่ง
เอาเวลาที่เมื่อวานอ่ะ
เอาร้อยล้านพันล้านมาให้คุณแม่สุภาพ
เอากำลังเพิ่นกำลังอันนี้อยู่ ปามไหนคือว่าขับมา
เอาลุงว่าท่านไปอยู่บ่
บอ ต้องเป็นปามหนาดครับเดรถตู้ผ่าน
มันมาได้
ฮะ
มันมาได้
ได้อยู่แต่กับ
เป็นยังคือเอาพอมึงแท้
เอาพอก่อนเนาะ
มานี่
ค่อยหลักชุดชีวิตเด่น
มึงหาไผ
หลักพ่อ
พอมึงจวดนะพอมึงอ่ะ
บ่คนละพอ
เอาอันนี้พอหยัง พอมันเกิดเจ้าครับพอ อยากไปบ้าง
เออพอ
เออพอกับพอเอา พ่อมึงจวดจวด
เข้าไปนั่งจวดแล้วไปนั่งหาหมดไฟ ยังกดกันไทยคลิปกัน ก็งงคือกันอะไรไทยอยู่นี่อู้ย
นี่ตาบ้านโคกว่าได้กินอึ้งเด็ก
เอาไปกินแล้วเนาะก็กินจนโตแล้ว
ไหนบอก
หลายแล้วเนาะมันไม่เงินซื้อ
ใจเอา
เอาตรงนี้ไหม ไม่ชื่อไหม เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วบอกนี้ฉันบอก แล้วไปเอิญพญานาคก็ปรับเจ้าเลยดิ
แล้วที่นี่ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับ
แม่เป็นคนนอกข้ารถมาดิ ว่าสันเราว่าจะหูจักควายของเด็กพอไม่จอดไทย
สวยดี เท่าไหร่ได้นี่ สมองเท่าไหร่20เท่าไหร่
ตอนนี้อายุ20 จากหน้าที่เหรอ
7
เออถ่ายไปเลย เจ้าก็ออกที่ละเจ้าก็ออกสามหลอดสี่หลอดเจ้าก็ออกที่ละยายาสาร
จะว่าข่อยน้ำตาออกแม่ข่อยดีใจหลาย เสียแห้ง ในชีวิตเนาะ เสียในชีวิต
โอ้ย
หัวถูกเล็กจังตัดกันนี่ไปจังอะไรก็พอ ยังไปจังอะไรก็ได้
เขาก็ออกไม่เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
ลงไม่น่ารักค่ะ
แม่ใจร้อน แม่ บอกกันค่ะ
สามหลอดสามหลอดค่ะ
เอาเวลานาทีเหรอแม่ก็จะถูกนะ ตอนนี้เราต้องรอก่อนนะ
พอยังจะเกิดขึ้นกับแต่ ถือว่าว่าก่อน เพราะว่าอียังจะเกิดขึ้นกับตามแต่
ดีใจร้ายถือว่าน้ำตาออกนี่ล่ะน้องคำพูดมาหอดแล้ว ผลเงินน่ะหลายหลายล้านร้อยล้านพันล้านมาสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ถือว่าว่า
นี่พี่น้อง ก็ 15 1548เฮงเฮงเฮง
ปังปัง เรียนมันคือโตได้
ปังปังปัง
เรียนมันคือโตได้
แม่นเด้อคือโตเด้อพี่น้องเด้อ สบายจะเฝ้าให้มันอันเด้อจงไว้ถ้าข่อยน้ำแน่
อันแล้วค่ะ
เอาเสีย
อันไปแล้ว
เอาคือที่อันไว้เถอะ
มีปัญหาเลยมีปัญหาอาจจะอัน
เอาคือที่อันไว้แท้
548 541
ดีเด้อค่ะปังปังเด้อมันมันเฮงเฮงรวยรวย น้องคำคูณสองนะคะ
สองจะเอาตัวไหนเลือกเอาเลยค่ะ
จงไว้ถ้าข่อยเด้ออยากเป่าอันเด้อเป่าอัน
มาแล้วครับรางวัล
อยากได้คลิป
เอียงข้างหลังอ่ะ
แสดงความ
อยากได้หลัง เอาละมีโทษหลายของ
ไล่สด
น้ำตาเป็นไหลครับพี่น้องครับ
เอากระลงที่ลามันไหลพ่อแล้ว
ไว้ใจอีหลามาฮอดคุณได้แม่ลงใจให้เลยค่ะน้ำตาออกเลย มันปลื้มปลื้มอีหลีครั้งหนึ่งในชีวิตไม่มีเลย
ครั้งหนึ่งในชีวิตเรามาแล้วนี่แล้วเดี๋ยวเราก็สิออกอีกขั้นหนึ่งหน้าตามมา
แต่ว่า
เป็นอย่าง
รอบสองก็มีอีกอยู่ค่ะ รอบสองก็มีอีก
เอื้อยครับพนะได้ยินว่าเอื้อยครับเอื้อยครับนากว่ามันบักจกไหมเอื้อยครับเอื้อยครับว่าซั่นว่าจังไหนแม่เอาพิจารณาดู
สิมาเอื่อยครับอีหยังเจะคลองเข่าคือยังพระธาตุ
ผู้ไหวพอมึงได้แม่
ฮะ
ไหวพอมึงเห็นหยัง
อุ้ยเกิดก่อนพระธาตุพนมอีกก็ยังสิว่าเอื่อยครับเอื่อยครับอยู่
เลือดเนาะโอ้ย
สวยมาก
เออ
อดเอาอดเอาเพราะว่าโจไปถามแม่สุภาพน้ำเด้ออย่าเป่าไปเอาเด้อเพราะว่าอย่ามันอัน
มันเนี่ยเข้ากับมีทางที่เราอย่างก็ต้องบอกใครบอกใคร
บอกไปทุกคนเลย
บอกลูกไผ่
โอ้ยอย่าเป่าแล่นก้อนยาเด้อนี่จงไว้ให้ยานั่น
พันคุณพันเลยบอกป้ายทะเบียนเหมือนคล้ายๆของหนูตอนนั้นเลย
ใช่ไหมย่าไปยืนถ่ายสักรูปหน่อย
เอาไปนี่เลย
ไม่ย่าน่ะย่าถ่ายรูปนึงหนูยัง
เขาว่าให้ได้รูปไหมผู้อื่นเขาได้เราจะคล้องค่าเห็ดคลิป
ไม่ได้รูปเอาสวย
สวยมาก
แขกรออยู่ไสปะหนึ่งสอง
แขกรอดแม่แม่
แขกรออยู่ไสเอาเนาะขอบคุณค่ะย่าขอบคุณค่ะ
พี่น้องคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะว่ากันมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องรถเมล์นะคะนานๆทำคลิปทีนะคะ ไปแล้วค่ะ